จิ๋ว ฉันขอสิงร่างเธออีกสักครั้งนะ ครั้งเดียวเองนะจำเป็นจริงๆ ช่วยฉันเถอะนะ
ไม่ได้ ฉันไม่ยอม
เลยอะไรจิ๋วจิ๋วใจเย็นๆจิ๋วนั่นมันไฟนะ
ฉันไม่ยอม
จิ๋วนี่ โอ้ยเลิกเดินหนีฉันสักทีได้ไหมเนี่ย นี่ฉันไม่ใช่ผีเปรตมาขอส่วนบุญนะ ฉันเป็นผีนิสัยดีนะ ฟังฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย จิ๋ว
ถ้ามันยังดื้อหลานต้องรวบรวมสติ จ้องตามันและตะโกนใส่หน้ามันไปเลยว่า ฉันไม่ยอมแกหรอก
เอา โอเค
ฉันไม่ยอม
โอเค ฉันก็ไม่อ้อมค้อมแล้วเหมือนกันนะ ฉันขอตรงๆเลยละกัน จิ๋ว ฉันขอสิงร่างเธออีกสักครั้งนะ ครั้งเดียวเองนะจำเป็นจริงๆ ช่วยฉันเถอะนะ
ไม่ได้ ฉันไม่ยอม
เลยอะไรจิ๋วจิ๋วใจเย็นๆจิ๋วนั่นมันไฟนะ
ฉันไม่ยอม
อะไรเว้ย จิ๋ว เฮ้ยเฮ้ย สวยแล้ว
So how's the food, sir?
Oh, it's great. Thanks. Thanks a lot.
ตอนเรียนหนังสือเนี่ยตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษ หน้าอินเตอร์อย่างเราควรพูดภาษาอังกฤษได้
ไม่ทันแล้วล่ะครับ
แล้วทำไมวะ อยากสั่งก็พูดภาษาไทยดิทำไม คนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผิดตรงไหน ไม่ต้องอายเลย
แล้วทำไมลูกค้าต่างชาติมา ไม่ออกไปดูแลบ้างเหรอครับ
ใคร ฉันเหรอ Really ทำไมคิดว่าฉันกลัวแล้วไงเลยไม่ไปคุยกับลูกค้าฮะ
ไม่ใช่ก็ดีครับ เอาที่พี่สบายใจเลยครับ
เอ้าไอ้นี่ เปลี่ยนชื่อจากไอ้วินเป็นไอ้วอนใช่ไหมคิดว่าจบนอกแล้วเจ๋งไงวะ
โอ้ชิบลองชิบลองครับไม่เอาครับชิบลองชิบลอง
ต้องมันพูดดิ
Calm down ครับ calm down
เฮ้ย
ชิบลอง
ฮะ
ได้กลิ่นเลยไหมครับ
ผมก็ได้กลิ่นครับ ไม่จากเตาเชฟรองป่ะครับเนี่ย
อ่ะปิดแล้ว กลิ่นอะไรวะ เฮ้ยควันอะไรวะ เฮ้ยห้องเก็บของ เฮ้ย เฮ้ย
Is everything okay?
Yes, sir. No, no, no worries. Everything is okay.
It's got a different kind of taste to it.
Yeah, it's not like salmon egg.
เชฟครับ ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้เหรอ
ไฟไหม้
ที่ไหนอะ
ห้องเก็บของข้างล่าง
Okay, I'm sorry, but there is a fire in the back, so we need to leave now. I'm sorry, sir.
Oh my God. Oh, sorry.
Let's go this way. This way. This way, ma'am. Watch out, watch out. This way, sir.
คุณพระโอ๊ย
ไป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 โอ้ย มันจะมาน้ำมันไหลไหลวะ
โอ๊ยสงสัยไฟโดนตัดนะครับปั๊มเลยไม่ทำงาน
โอ๊ยโอ๊ยเอาน้ำมาสิเอาน้ำมาโอ๊ยร้อนร้อน
หมด หมด หมด
<laughs>